สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะครับ แต่นั่นแหละครับ วันหยุดไม่มี สำหรับพ่อค้า <laughs> วันนี้ผมมาเปิด การขายรถหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้รถสวยจริงนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันพร้อมๆกันในคลิปนะครับ คันนี้เป็น BMW C สี่ร้อย GT Abs นะครับ รถในเล่มลงรุ่นปีคศ สองพันสิบเก้า จด ออกรถแล้วจดปี ยี่สิบ นะครับ แต่รถปี สองพันสิบเก้า นะ แล้วก็ คันนี้ไม่น้อยนะครับ วิ่งน้อยด้วย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เป็นรถมือเดียวเจ้าของเดียวในเล่มนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถมือเดียวเจ้าของเดียวในเล่มด้วยนะครับ นี่เพราะฉะนั้นรถไม่ช้ำนะครับ แล้วก็สภาพดีสวย แล้วก็มีไฮไลท์ เดี๋ยวไฮไลท์ตามไปเรื่อยๆก่อน นะครับ นี่คันนี้มีการตกแต่งนะครับ มีการแต่งแน่นอนนะ ที่เห็นสติ๊กเกอร์ด้านหน้าเนี่ยก็คือจะมี โลโก้ เค แอนด์ เอ็น นะครับ แล้วก็เป็นนี่ Tuner by Pow Motola นะครับ ใคร ภาษาอังกฤษผมก็อ่านไม่ค่อยเป็น <laughs> อ่านชื่อผิดก็ขอโทษด้วย นะครับ ก็คือคันนี้มีการ dynamic หน้าจอจูนปรับแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ จูนมาเรียบร้อยแล้ว คือหน้าจอจะสวยงามมากขึ้น แล้วก็การขับขี่ก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีกรองอากาศของ เค แอนด์ เอ็น นะครับ แล้วก็มีโช้คหลังของ Yss นะครับ ตัวนี้จะมีซับแทงด้วย นะครับ แต่ว่าเจ้าของเอาสติกเกอร์ YSS ออก สติกเกอร์ YSS ไปอยู่ในโช้คแหละ อยู่ในโช้คด้านหลัง แต่นี่เขาตรงแทงนี่เขาใส่โลโก้ M Performance เลย ผมว่าสวยดีนะ เพราะด้วยความที่ว่ารถเป็นสีดำเงานะ คันนี้รถสีเดิมลงจากโรงงานนะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนแน่นอนนะครับ ไม่มีกระทั่งรอยล้มแปะนะครับ นี่เขาใส่โช้คดำแดงเนี่ยมันทำให้รถดูดุดันมากขึ้น แล้วก็มีสติกเกอร์ขอบล้อนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ก็สวยงาม คันนี้จะปรับพวก อ่อนแข็งได้นะ soft hard นะครับ ปรับที่ด้านล่างก็เป็น strut ปรับเกลียวอยู่ด้านบนนะครับ ก็ผมลองขับดูถือว่าตัวแท้งตัวนี้โช้คอัพที่มีแท้งเนี่ยผมว่านุ่มนวลกว่าโช้คอัพที่ไม่มีแท้งนะ นะครับ แล้วก็มีอ่า crash bar นะครับ ติดตรงนี้นะ ไว้สำหรับยึดอุปกรณ์ แต่เขาติดที่หูกระจกนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบก็ไปเอาออกได้นะครับ ก็มีสายชาร์จ Type C มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมาะกับผมเลยใช้ iPhone รุ่นใหม่ นะครับ ก็ตรงนี้แขวนของได้นะ คือ อ่าขาพวกนี้มันดีตรงมัน adapt ได้ ใส่ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งด้านหน้าก็ได้ มันปรับตั้งได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ระยะได้หลายอย่าง แล้วก็จะซื้ออุปกรณ์ยึดโทรศัพท์มือถือมาก็ได้ อันนี้เขาไว้แขวนกับข้าวแน่นอนเลย หรืออาจจะให้ลูกจับนะ มือเบรกนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบปรับตั้งได้นะ ปรับระยะนะครับ ความกว้างแคบของตัวเบรกได้นะครับ ของเดิมจะปรับไม่ได้นั่นเองนะครับ จอยตัวนี้ยังทำงานได้ปกติอยู่นะครับ ยังสวยอยู่ จอยตัวนี้ของ บี เอ็ม เนี่ยชอบสึกนะครับ ชอบเหนียว อันนี้ยังใหม่ๆเลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกทรงแต่งนะครับ ผมลองแล้วมองมองได้ชัดเจนดีนะครับ ของแต่งก็ประมาณนี้ สติ๊กเกอร์ขอบล้อ สวยงามดีนะ เป็นโลโก้ เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีตีนเป็ดนะ ตีนเป็ดขาตั้งข้างด้วย นี่นะครับ ตีนเป็ดขาตั้งข้าง แล้วคันนี้ก็มีการผ่าท่อนะ ผ่าท่อโดยใช้ท่อเดิมนะ นี่เห็นมีรอยผ่าอยู่ นี่มีรอยผ่าอยู่นะ เสียงก็โอเคอยู่นะ ไม่ดังนะ เท่าที่ผมฟังดูเนี่ย คือดังกว่าท่อเดิมนิดเดียวอะแต่ก็ดีนะทำให้มันโล่งขึ้นนะครับ เรื่องระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับ ผลประโยชน์ของท่อผ่าเนาะ ประมาณนี้นะ คันนี้เนี่ยกุญแจสำรองนะครับ อยู่ครบนะ กุญแจสำรองอยู่ครบนะ เครื่องมือไอ้เครื่องมือติดรถก็อยู่ครบ คู่มือติดรถก็อยู่ครบนะครับ ต้องบอกว่าโคตรคุ้มนะ ทะเบียนสวยนะครับ เก้าขอทอสองสามศูนย์ เอาไปซื้อหวยกัน สีเนี่ยผมบอกให้เลยว่าใหม่เอี่ยมนะ นี่ส่องสะท้อนผมได้เลยนะครับ สีเนี่ยเพิ่งล้างขัดมาเงาทั้งคันนะครับ นี่ส่องหน้าได้เลย dynamic หน้าจอแล้วก็ dynamic ระบบไฟด้วยนะครับ ระบบไฟก็จะติดเป็นมุกเป็นเป็นไอตัว Angel Eye ด้านหน้า แล้วก็ไฟเลี้ยวคู่หน้าก็จะติดนะ ไฟเลี้ยวคู่หลังก็จะติดเป็นไฟหรี่ด้วย ก็ช่วยความปลอดภัยในยามค่ำคืนนะเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ dynamic มาเรียบร้อยแล้วไฟท้ายสวยนะ สวยใสสวยใส คือ จี ที เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันเป็นรถสไตล์ touring นะ สกูตเตอร์สไตล์สไตล์ touring ก็ถือว่าขับค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอกันนี่ หลังจาก dynamic นี้มันจะขึ้นนี่เลยโลโก้ M Performance นะครับ อันนี้น้ำมันเบนซินผมจะหมดมันก็อาจจะเตือนหน่อย นี่ อันนี้น้ำมันเบนซินวิ่งได้อีก สามสิบเก้า กิโล เนี่ยเขาบอกหมดเลยนะ หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ ประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ อ่า คันนี้นี่ dynamic มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะมีโหมดให้เลือกเล่นกันนะครับ โอ้โห ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ หน้าจอสวยๆเลยเหมือนพวก เอส พัน เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ไปเป็นหน้าจอเดิมก็ได้นะครับ นี่หน้าจอ original ของเขา คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า กิโล ไมล์แท้ๆนะครับ สามารถเข้าไปเช็คศูนย์ได้เลยนะครับ นี่อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน คอมพิวเตอร์การเดินทางอะไรเงี้ย คือมีโชว์ให้ครบหมดนะครับ นี่ อันนี้ต้องเติมน้ำมันนะ เขาแจ้งเตือนนะ ก็ดีนะ รถรุ่นใหม่ๆก็มันก็บอกหมดแหละ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรถอุณหภูมิ ภายนอกอุณหภูมิเครื่องยนต์ ระดับน้ำมันเครื่อง อัตราเฉลี่ยน้ำมัน แม้กระทั่งวัดโวลต์เนี่ยเขามีมาให้เลยนะ รถรุ่นใหม่ๆ รุ่นเก่าๆอาจจะไม่มีนะ อันนี้ สิบสองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวนี้ก็ยัง ใช้บลูทูธนะเชื่อมต่อกับมือถือเราให้แสดงผลการนำทางผ่านหน้าจอได้นะครับเปลี่ยนเพลงจากหน้าจอได้เลยจากวงแหวนตรงนี้นะขึ้นลงแล้วก็เมนูขึ้นลงตรงนี้นะครับรับโทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลยนะ <laughs> เจ๋งไหมเจ๋งนะผมว่ารุ่นใหม่เนี่ยมันเจ๋ง รุ่นนี้เนี่ยออกใหม่ก็สี่แสนกว่านะถ้าจำไม่ผิดนะครับระบบไฟเนี่ยตั้งได้นะให้ไฟ daylight ติดตอนกลางวันไหม นะครับก็ระบบ เอ เอส ซี ก็คือ Traction Control นะครับของตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู จับเวลาต่อรอบมีจับเวลาได้นะ สำหรับคนจะไปลง track นะครับตั้งค่าระบบก็มีให้เลือกหลายอย่างเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับในการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ย เชื่อมต่อหมวกกันน็อกผู้ขับขี่ก็ได้หรือผู้ซ้อนก็ได้ได้สอง user เลยนะหมายถึงว่า สองตำแหน่งนะครับจอแสดงผลนะครับความสว่างปรับได้เยอะนะครับความสว่างนี่ก็ เนี่ยปรับหรี่ปรับสว่างได้นะเอาสักหกสิบก็พอแล้ว มีแสดงข้อมูลจำกัดความเร็วด้วยนะโอ้โหผมว่ามัน เจ๋งนะเจ๋งถือว่าเจ๋งเดี๋ยวเราไปสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับปุ๊บ ขาตั้งข้างขึ้นก่อน นี่เติมน้ำมันตรงนี้นะเหมือนรถสปอร์ตเลยนะกุญแจเป็น keyless นะครับเดินเข้ามากดตรงนี้ก็ขึ้นหน้าจอก็สามารถที่จะบีบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลย นะครับนี่ เครื่องยนต์ดีและคันนี้ผมว่าต้องมีการไล่ข้างมานะเพราะว่าอัตราการเร่งเนี่ย ไม่ปกติแล้วกันคืออัตราการเร่งคันนี้ที่ผมลองขับดูเนี่ยเมื่อวานนี้เมื่อวันซืนเนี่ยผมไปขับไปซื้อมานะผมก็เลยขับกลับ นะครับอัตราการเร่งเนี่ยค่อนข้างดีเลยดีกว่ารถปกติเพราะฉะนั้นรถมีการไล่ข้างมาแน่นอนแต่ผมยังไม่ได้รื้อออกนะไม่ได้รื้อดูแต่ว่ามีแน่นอนนะครับเพราะอัตราการเร่งคันนี้ดีมาก เนี่ยรอบเขาจะขึ้นเร็วเลย เนี่ย รอบจะขึ้นเร็วมาก เนี่ยแล้วท่อไม่ดังนะเพื่อนๆ อ่าเพราะฉะนั้น ไปต่างจังหวัดขึ้นอุทยานไม่มีปัญหาเรื่องท่อดังไม่มีปัญหาเรื่องตำรวจแน่นอน confirm นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดรอบคันนะครับเปิดไฟรอบคันตัวหนังสือนะนี่ คมชัดนะไม่มีรางเลือนเลยนะเนี่ยปุ่มแต่ขนาดปุ่มสตาร์ทเนี่ยที่ว่ากดบ่อยๆเนี่ย มันพวกนี้มันดูได้นะมันดูได้จากเพราะว่าพอรถไมล์น้อยเนี่ยถ้าเกิดปุ่มนี้มันสึกจนมองไม่เห็นเลยเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่น่าจะไมล์แท้แล้วแต่คันนี้ผมการันตีให้เลยนะครับไมล์แท้นะครับนี่ไฟเลี้ยวนะถ้าเราไม่เปิดไฟขอทางเนี่ยมันก็ติดเป็นไฟหรี่ นะครับตัวนี้คือการ dynamic หน้าจอไฟสูงไฟต่ำเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับนี่ นะครับมาดูด้านท้ายเหมือนกันด้านท้ายเนี่ยไฟเลี้ยวเขาก็ ติดให้มันเป็นไฟหรี่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไฟเบรกแล้วลองเบรกให้ดูนะ สว่างแล้วก็เปิดไฟขอทางนี่ กลางคืนเนี่ยมองเห็นแน่นอนนะครับ สว่างตาแตกเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็ยางเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับ เป็น Pirelli Rosso นะครับ ยางนี่ไม่ต้องมาเปลี่ยนเลยนะ เพราะว่ายางใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับ ยางยังใหม่อยู่ ขนยางยังอยู่เต็มเลย เพราะฉะนั้นยางยังไม่ต้องยางยางยังไม่ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนะ เดี๋ยวผมเหม็นควัน โอเค ก็ประมาณนี้นะสี่จะมี daytime นะ คุณดับเครื่องไปแล้วเนี่ยมันก็ยังติดอยู่สักพักหนึ่งแล้วมันจะค่อยๆดับนี่ เจ๋งไหมแหม สวยสีสวยเนี่ย ผมว่าคันนี้เนี่ยสีเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพราะว่าไม่มีตำหนิเลยนะครับ สีเนี่ยเท่าไม่มีตำหนิเลย แล้วก็นี่จานดิส เต็มๆนะ นี่โช้คนี่สวย เบรกเป็นดิสเบรกหน้าคู่ด้วยนะ หม้อน้ำอยู่ด้านในนะครับนี่ข้างในสะอาดสะอ้านใหม่ไหมคันนี้สภาพดีมากจริงๆนะครับ แล้วต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับ BMW C สี่ร้อย เนี่ย ล็อกแรกๆนะ มันจะมีปัญหาเรื่องเสียงเครื่องยนต์ดัง นะครับ แต่ทาง BMW เนี่ยก็ดีนะ คือถ้าเกิดลูกค้าอยู่ใน warranty แล้วลูกค้าไปแจ้งเนี่ยแล้วทาง BMW เนี่ยแก้ไขให้ไม่ได้นะ เขาก็จะมีการสั่งเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่เลย นะครับ ซึ่งคันนี้ก็เหมือนกัน คันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เจ้าของ มันดังชุดข้าง แล้วเจ้าของอ่า แก้ไขแล้วไม่เป็นที่น่าพอใจทาง BMW เนี่ยเขาก็เปลี่ยนเครื่องให้ใหม่เลยนะ เพราะฉะนั้นคันนี้ได้เครื่องใหม่ครับ ให้เพื่อนๆดูนะ ใหม่มาก เนี่ยได้เครื่องใหม่เลยนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับ กรองน้ำมันของ BMW แท้ ยางแท่นเกียร์แท่นเครื่องยังสมบูรณ์นะครับ ยังไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยนะครับ คันนี้คือ กิฟมีประวัติที่ศูนย์ BMW สามารถเข้าเช็คที่ศูนย์ BMW ได้เลยนะครับ ประวัติดีแน่นอนนะครับ นอกจากจะไมล์น้อยแล้วคุณได้เครื่องใหม่ด้วย ผมถือว่าคุ้มนะ ใครซื้อไปใช้งานเนี่ย นอกจากรถสภาพใหม่แล้วเนี่ย ได้เครื่องบล็อกใหม่ไปเลยนะครับ ก็ใช้ยาวๆไป นะครับ ถ้าสนใจยังไงเนี่ย ติดต่อสอบถามผมได้เลยนะ คันนี้รายละเอียด ผมยินดีรับสายนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยรุ่นนี้สมัยก่อนนะขายกัน สองแสน กว่านะ ต้องบอกว่า สองแสน กว่านี่คือ สองแสน ปลายเลยนะ แต่คันนี้ นะครับ อืมผมอยากขายเท่าไหร่ดี ติ๊กตอก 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 เพราะจริงๆแล้วเนี่ย โช้คหลังเนี่ยก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะ ซับแทงตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็คุณได้เครื่องยนต์ใหม่ แล้วก็คุณได้รถเลขไมล์น้อย แล้วก็คุณได้รถที่เจ้าของเดียวมือเดียวในเล่มนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งในเรื่องของการใช้งานมาให้แล้ว ยางใหม่หน้าหลัง แล้วก็ตีนเป็ดขาตั้งข้าง มือเบรกแบบปรับตั้งได้นะสำหรับคนที่แบบมือสั้นๆนะ นิ้วสั้นก็ปรับต่ำ ถ้านิ้วยาวหน่อยก็ปรับสูงนะครับ แล้วก็มือเบรกรุ่นนี้ก็สามารถจะคลายน็อตตัวนี้ปรับ ระยะกว้างแคบตรงนี้ได้ด้วยนะนะครับก็ใช้งานได้ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดี dynamic หน้าจออัปเกรดมาแล้วชุดนี้ก็น่าจะมี สี่พัน นะ สามสี่พัน ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ขับขี่ดีขึ้นแน่นอนนะครับรอบเครื่องอะไรทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็หน้าจอสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็รถเนี่ยไม่มีตำหนินะผมบอกให้เลยว่าสีเนี่ยผมมองแล้วเนี่ยเต็มร้อยนะไม่มีตำหนิเลยไม่มีแม้กระทั่งรอยหินดีดก็ไม่มีนะครับ ชิวหน้าใสแจ๋วกรองอากาศเป็น K N นะครับก็ ราคาดีกว่า คันนี้เอาราคา เล้าๆไปเลยแล้วกันเอาเท่าไหร่ดีผมขาย สองแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับกับ BMW C สี่ร้อย จี ที ผมบอกให้เลยนะคันนี้ไมล์น้อยจริงๆนะหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกิโล ไมล์น้อยเนี่ยหมายถึงว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเนี่ยคือสภาพรถทั่วไปสภาพโดยรวมเนี่ยมันยังไม่สึกมันยังไม่สึกมากนะครับแล้วก็ อันดับที่สองคือคุณได้เครื่องใหม่นะครับเพราะฉะนั้น มัน คุ้มนะ สี่แสน กว่าเหลือ สองแสน กว่าๆนิดๆนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับพอรถยังในเล่มเนี่ยจดทะเบียนปีสองสิบอยู่เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเกินราคาที่ผมขายแล้วกันคุณจะจัด สองแสน บวกๆเลยก็ได้นะ นะครับโอเคถ้าสนใจไงติดต่อสอบถามได้นะครับ เขาดูแลดีไม่ดีนะคุณดูตรงนี้ นี่ตรงนี้ เขาติดสติกเกอร์เนี่ยกันรอย ไม่ให้โดนนะเวลาเราขึ้นเนี่ยรถรุ่นนี้มันเราเราขึ้นเราไม่ได้ก้าวอย่างนี้นะรถสกูตเตอร์พวกนี้เราจะขึ้นแบบนี้เนี่ยขึ้นแบบเนี้ยขึ้นเฉี่ยวเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นรอยที่เห็นนะเป็นรอยได้ค่อนข้างเยอะเขาก็ติดสติกเกอร์เนี่ย แล้วใส่ไว้ นะครับติดมาเรียบร้อยแล้วไอ้สติกเกอร์ตัวนี้ จี เอ็ม เอส เนี่ย Good Motor Standard เนี่ยผมลองไปหาข้อมูลดูมันเป็นรู้สึกจะเป็นแบรนด์ของน้ำมันเครื่องนะที่มันแบบ น้ำมันเครื่องดีๆเลยยี่ห้อดีๆนะครับลองไปหาข้อมูลดูละ นะครับก็เนี่ยแล้วคุณดูพื้นพักเท้า ใหม่นี่ไม่มีแม้กระทั่งรอยจิกรอยล้มรอยอะไรคือที่บอกว่าคันนี้ สภาพเต็มร้อยจริงนะครับขาตั้งข้างขาตั้งคู่เนี่ยขาตั้งคู่สีขาตั้งคู่ยังใหม่อยู่เลย ใหม่จริงๆนะครับ ก็ สนใจโทรมาได้นะครับเรามาอัปเดตรถที่ร้านกัน ไปด้านไหนก่อนดี นี่มา Honda Goldwing หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้เพิ่งได้มา คันนี้ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับเป็นของเพื่อนผมนี่แหละขายไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะขายไปตอนนั้นเนี่ยเลขไมล์หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นไม่ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลอ่ะ แล้วคุณดูนะปีสิบแปดนี่ผ่านไปหกปีนะ ตอนนี้เลขไมล์แค่ พี่เขาซื้อไปจอดมากกว่าใช้ขับปีแล้วขับเดือนละเดือนละพันโล หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เท่ากับวิ่งไปหกพันโล <laughs> และสภาพดีมากสีเดิมทั้งคันนี่คันนี้ได้กับได้กลับมานะ แล้วก็ขัดสีอะไรให้ใหม่เรียบร้อยแล้วทะเบียนสวยด้วยนะให้ทะเบียนด้วยนะกกกกกกกหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ รถศูนย์นะไม่ใช่รถ grey market นะครับคันนี้รถศูนย์บิ๊กวิงนะครับเดี๋ยวมาถ่ายคลิปต่อให้เลยแล้วกัน นี่โกวิงเราก็มีนะโกวิงสำหรับใครไม่อยากได้ตัว fairing เต็มๆแบบนี้ นะครับ อยากได้เป็นทรง cruiser chopper นี่มันเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ เป็น frame หลักเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยนะครับ Honda Goldwing เอฟ ซิก เอฟ หก ซี นะครับนี่ นะครับ Burgman หกห้าศูนย์มีหลายคันครับ Honda ดี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง นี่จอดคู่กันมาเลยนะครับนี่ ก็มีประมาณนี้อยู่นะรถนะครับเพื่อนๆสนใจคันไหนก็ ทักเข้ามาถามได้นะครับใน inbox ก็ได้หรือโทรสอบถามผมได้โดยตรงเลยก็ได้นะครับ ยินดีให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนไม่ซื้อไม่ว่านะครับสอบถามได้ รายละเอียดของรถคันนี้เป็นยังไงบ้างการขับขี่เป็นไงบ้างสมรรถนะเป็นไงบ้างแล้วก็เรื่องของอะไหล่เป็นยังไงบ้างสอบถามได้นะครับยินดีให้ข้อมูลนะครับเพราะว่าทางผมเองเนี่ยก็ถือว่า ขายรถบิ๊กสกูตเตอร์เนี่ย ก็ไม่น่าจะสิบเก้าปีแล้วนะปีนี้ปีที่สิบเก้าแล้ว นะครับ จะยี่สิบปีแล้ว นะครับก็อาจจะให้ข้อพอให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ ไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวคันนี้มาต่อเลยนะครับสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนั้นนะครับใครซื้อเงินสดเดี๋ยวผมลดให้ รายละเอียดมาคุยกันนะครับใครซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ขอราคานี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าจัดไฟแนนซ์ได้เงินช้ามากนะครับช่วงนี้นะครับ แต่ผมบอกให้เลยว่าคุณมาดูรถตัวจริง สภาพจริงผมว่าคุณหนีไม่ออกอะถ้าคุณมีใจจะซื้อรถรุ่นนี้อยู่แล้วเนี่ยผมว่าคุณไปดูที่อื่นมาก่อน แล้วคุณค่อยไปดูคันนี้ทีหลังก็ได้นะครับผมว่าสภาพนี้มันหนีไม่ออกจริงรถสวยนะครับขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผมรักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับ